บุรี ตำรวจโพธารามสละเงินเดือนส่วนหนึ่งช่วยเหลือน้ำท่วม เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวรายงานว่า พันตำรวจเอกสมบัติโพงาม ผู้กำกับการสภ.โพธาราม พันตำรวจ โทธีรพงษ์ว่องพานิช รองผู้กำกับการปราบปราม สภ.โพธาราม พร้อมข้าราชการตำรวจในสังกัดสภ.โพธาราม ได้ร่วมกันแพ็คสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็น เช่น ข้าวสาร อาหารแห้ง น้ำปลา น้ำดื่ม รวมทั้งหัวไชโป๊หวาน ซึ่งเป็นของดีของตำบลเจ็ดเสมียน เพื่อ นำไปมอบให้กับ พลตำรวจโทธนายุทธ วุฒิจรัสธำรง ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด ที่สำนักงานตำรวจภูธรภาคเจ็ด เพื่อนำส่งมอบต่อไปยังพี่น้องประชาชนชาวไทยที่ประสบอุทกภัยในครั้งนี้ ผู้กำกับการสภ.โพธารามบอกว่าจากสถานการณ์น้ำท่วมหนักในหลายจังหวัดทำให้ประชาชนพี่น้องชาวไทยได้รับผลกระทบเป็นจำนวนมาก ทางด้านพลตำรวจโทธนายุทธ วุฒิจรัสธำรง ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด มีความห่วงใยพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยจึงขอความร่วมมือมายังสถานีตำรวจภูธรในสังกัด ให้ร่วม ด้วยช่วยกันช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัย เป็นการเร่งด่วนเพื่อช่วยบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชน ทางข้าราชการตำรวจลูกจ้างของสภ.โพธารามทุกนายจึงร่วมกัน สละเงินส่วนหนึ่งในการจัดซื้อข้าวสารอาหารแห้งและสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นนำมาแพ็คใส่ถุงส่งไปยังสำนักงานตำรวจภูธรภาคเจ็ด เพื่อส่งมอบ ต่อไปยังพี่น้องประชาชน ชาวไทยที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยทุกจังหวัด